ปันเนิดยังไงปันเกิดย <laughs> <uyor late> <like> ี่สิบเอ็ดขวบปันเกิดยี่สิบเอ็ดขวบนีอะไรหมจอะไปหมดเลยวะอะไรเกิดขึ้นเกิด้นฉันบไม่ตื่นด้วยนะหมาหมาเห่าดังขนเปล่าอายากอเเก่งว่ะมาพูดโควิดมนียต้อง ไม่ทัแล้วแหละเราตรวจโควิดตลอดเย้ก็คือจอรนต้องหมุดดักไม่ให้หมาเห่าอ่ะหมุดเลยข้นมาในบ้านไม่รู้ว่าเธอหลับในเธออะไรเอันเล้าดว้าว้งแต้าป็้เว็กา้าปา you yeah. told yeah. yeah. yeah.